คือมือเล่นเล่นไม่ได้เลยทั้งมือ
เฮ้ย
ไม่เปลี่ยนดีกว่า
ไม่เปลี่ยนเล่นไม่ได้
หนึ่งครับ ยังไม่เปิดด้วย
ไม่เปลี่ยนก็เล่นไม่ได้พอเปลี่ยนมาก็เล่นไม่ได้
หนึ่งครับลง Zen-itsu ผ่านเลยครับ
โอเค เปิดสอง ตัวหนึ่งใช้หนึ่ง action point ค่ะ
จริง
Zen-itsu เหมือนกัน แล้วก็ใช้อีกหนึ่งลงเป็นเรนโงคุค่ะ ตัวนี้เด้งคอศูนย์ขึ้นมือ จบ turn ค่ะ
เนี่ย
ไม่ผมผม
เนี่ย
ผมผม
จั่วหนึ่งครับ
ลงมา
เอาเลยครับ
เนี่ยพอพี่พูดอย่างเงี้ยแล้วแบบ
หนึ่งครับ ลงตัวนี้ดีดศูนย์หนึ่งขึ้นเหมือนกัน แล้วก็
ใช้อีกหนึ่ง
Zen-itsu ครับ เปิดเจ็ดหาเลด
ค่ะ
มาตัวหนึ่งครับ Zen-itsu เลดผ่านเลยครับ
โอเคค่ะ
ดีแล้วเอาไปก่อน
ตั้งสองตัวหนึ่ง
ต้องเดี๋ยวต้องทิ้งมืออีกนะ
อืม
สองตาแรกผมนี้เลย
ใช้หนึ่ง action point ค่ะ ลง Zen-itsu ใช้หนึ่ง action point ค่ะ ลง Zen-itsu ตัวนี้ เปิดเจ็ด สองสี่หกเจ็ด หาตัวเลทไม่มี
อ้าว
ไม่มี เอาแล้วตัวตึง
แย่แล้ว
โอเคค่ะ จบ turn
สาม action point ครับจั่วหนึ่งหนึ่งครับลง Inosuke เป็น step แล้วก็ลงหนึ่งทันจิโร่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น Castle Impact แล้วก็หนึ่งห้าครับเน Zen-itsu
ค่ะ
บอกว่ามี
มีทันจิโร่
มีทันจิโร่ได้ double
สอง dam
แล้วก็มี Inosuke
ตัวสองทิ้งหนึ่ง
สองหนึ่งทิ้งนี่ครับ
ค่ะ
โอเค Attack Phase ครับ
ค่ะ
สี่พัน double ครับ
อืม เข้าเลยค่ะ เอ้ยบล็อกดีกว่าบล็อกค่ะของค่ะโอเค
โอเค ผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่งค่ะ ใช้หนึ่ง action point ค่ะ extra draw แล้วก็ใช้หนึ่ง action point ลง
โอเค
น้อง Zen-itsu เปิดเจ็ด
เจ็ดอีกรอบ
หาตัวที่ rate ได้หกเจ็ดเอาเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ทิ้งใบหนึ่งทิ้งเป็นใบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้หนึ่งเป็น final ค่ะ ตั้งสอง เอ พี ใช้หนึ่ง action point ค่ะ ลงเป็นน้อง Inosuke แล้วก็ใช้อีกหนึ่ง action point ค่ะ เอา Zen-itsu ออกจากสนามเพราะว่าไม่เอาใหม่ text คือถ้ามี Zen-itsu อยู่ในสนามเอา ห้าพัน หรือลง ห้าพัน ลงไปออกจากสนามค่ะ
Zen-itsu ได้
จบ turn ค่ะ
ขึ้นไป
ขึ้นหนึ่งครับ หนึ่ง action point ครับลงตัวนี้หา rate
ค่ะ
ห้า หก เจ็ดอ๋อไม่เจอ
อืม
แย่
วันเดจาวูเลย
แย่แล้ว สองครับ ลงตัวนี้บอกถ้ามี Inosuke ได้บวกพันหนึ่งใน turn เรา มี Zen-itsu ได้บวกพันหนึ่งใน turn ฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
หนึ่งครับลงข้าว
อืม มาแล้ว
บิด
ค่ะ
ตัวนี้สามพัน
ค่ะ
สามพันตีครับ
เข้าเลยค่ะ
ใบนี้ครับ
ใบบน special ค่ะ เอา
เรื่องอะไรครับ
เอาเป็นตัวนี้ออกค่ะ
ผ่านเลยครับ
โอเค ตัว turn ตัว ตั้งสามค่ะ ใช้หนึ่ง action point extra draw ค่ะ แล้วก็ใช้หนึ่ง action point
ตามสบายเลยครับ
ลงน้องทันจิโร่ก็คือเหมือนกันก็คือถ้ามี Inosuke บวกหนึ่งพันใน turn เรา แล้วก็ใน turn ฝั่งตรงข้ามถ้ามี Zen-itsu อยู่เป็นบวกหนึ่งพันค่ะ แล้วก็ใช้อีกหนึ่ง action point ค่ะ rate ตัวนี้บอกว่าถ้ามีทันจิโร่อยู่ในสนามได้หนึ่ง Impact ค่ะ แล้วก็ถ้ามีอิโนเออ Zen-itsu อยู่ในสนามได้ตั้งหนึ่งตัวค่ะ ก็คือประกาศโจมตีค่ะเออหนึ่ง Impact
cancel impact โอเค
โอเค
cancel
แล้วก็สามพันห้าค่ะ
รับเลยครับ
ใบล่างค่ะ
สองพันห้าครับตัวนี้ออก
โอเค
แลกกันแลกกัน
<laughs>
ดัน นี่
ค่ะ
สามพัน
จะดันดีไหมวะ ใจเราก็อยากดัน
น่ากลัวจัง
ใจเราก็ไม่อยากดันอ่ะ ดันครับ
ค่ะ
สองตัว
ดันสองตัวด้วย
แล้วก็ หนึ่ง action point ครับ
ค่ะ
ลงตัวนี้
ค่ะ
ลง Zen-itsu ลงตัวนี้
ค่ะ
ลง cancel แล้วก็หนึ่ง
ค่ะ rate แน่นอนว่าแล้ว
rate มี Inosuke จะสองทิ้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ทิ้งนี่ครับ
ค่ะ
Attack phase ครับ บีบให้ตัวนี้เอ้ย main ก่อน บีบให้ตัวนี้เป็นพันหนึ่ง
เป็นเท่าไหร่คะ
สามพันห้า
สามพันห้า
โอเค
อืม
สี่พัน double ครับเพราะมีทันจิโร่
สี่พัน double เพราะมีทันจิโร่งั้นเอา เฮ้ย เข้าเลยค่ะ
ใบนี้ครับ
กับ
กับใบนี้
ชึบนี้
โอเค
เป็นขึ้นมือค่ะ
สามพันก่อนครับ
สามพันมีบอกค่ะ
สามพันห้า
อ๋อสามพันห้าโอเค อุ้ย ไม่ทันแล้ว พูดไปแล้ว โอเค อืม เข้าเลยค่ะ
ใบบนครับ
ไม่มีอะไรค่ะ
โอเคพันครับ
พลาดไปเลยเมื่อกี้ ตัวหนึ่งค่ะ Extra Draw ค่ะ ใช้หนึ่ง Action Point ลงแล้วก็ใช้หนึ่ง Rage เหมือนเดิม
ไม่มียก มีแค่ Impact
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่ง Impact ค่ะ
รับครับ
ใบล่างค่ะ
ใบนี้นะครับ
ค่ะ
โป้งบวกสามพันครับ บวกนี่ครับ
โอเค
เฮ้ย อ่ะได้ได้โอเค
โอเค เป็นสี่พันหนึ่ง Impact ค่ะ
รับ
รับ
เฮ้ยสี่พันอ่ะ นี่ห้าพันห้า
คิดว่าจะเนียนได้แล้ว สามพันห้าค่ะ
สี่พัน
โอเคนี่เสียนะ บวกสามพัน
เริ่มตัวดัวครับ
ฮีโร่สามดาวตอนเนี้ย
สอง action point ครับ ลงเฮงโงคุ
ค่ะ
ยิงไม่ได้เพราะนี่สามพันห้า
ค่ะ
หนึ่งครับ ลงทับตัวนี้เลย
ค่ะ
ใช่ใช่
ต้องเอาไว้รีมูฟ
เอาเลยนะ
เนาะโอเค Attack Phase เอ้ย
ค่ะ
เขาเขาตั้งสิบสองต่อ
บิดนี่ครับสี่พัน
ค่ะ
Attack Phase ครับ
ค่ะ
สี่พัน double ครับ
บล็อกค่ะ
Impact ครับสี่พัน
เลือกเลยค่ะ
ใบนี้ครับ
บน เอ่อ ตัวหนึ่งค่ะ
โอเคสี่พันครับ
สี่พันเข้าเลยค่ะ
ใบนี้ครับ
ขึ้นมือค่ะ
โอเคผ่านเลยครับ
ตัวหนึ่งค่ะหนึ่ง action point ค่ะ
ตอนนี้ไม่มี impact
ลงตัวนี้ใช้หนึ่ง action point ค่ะ เอ่อ เอาตัวนี้ออกจากสนามค่ะ เพราะมีเซน Zen-itsu อยู่ โอเค
ไม่มีละ
ห้าพันลงไป แล้วก็ใช้หนึ่ง action point ค่ะ
อ๋อโอเค
เด็ด
Rage แต่ว่าไม่มีทันจิโร่ไม่มี Impact
โอเค
ค่ะ
ก็
เป็นสี่พันค่ะหนึ่ง damage
รับครับจิ้มเลย
ใบล่างค่ะ
ยิงครับ ยิงตัวหนึ่ง
จบแล้ว แล้วก็สี่พันค่ะหนึ่ง damage
รับครับ
ใบล่างค่ะ จบแล้ว
Final เอ็กซ์รอครับ
ค่ะ
โอเคครับเอาเอามา
สี่พันบอก
ไม่แต่ว่าพี่อยาก
ใช้สองด้วย
หยิบตัวหนึ่ง
ค่ะ
หยิบเผื่อมาก่อน
ก็เลยงงว่า
ทิ้งหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ทำไมใช่
มันขึ้นแล้วเหรอ ไม่เห็นมันมานานแล้วนะมี
โอเคสี่พันครับ
สี่พันอ่ะ ต้องบล็อกแล้วแหละบล็อก
โอเค
ค่ะ
สามพันครับ
บล็อกค่ะ
สามพันห้าครับ
Final final final
อืมนั่นไง
โอเค
อะไรครับ
ต่อดวงไม่ได้หนึ่ง turn เฮ้ย
ได้ดั่งใจเลยอะ
ตั้งสาวตัวหนึ่งค่ะ turn จั่วใช้ หนึ่งก่อนค่ะ ลง ทันจิโร่แล้วก็ใช้สองไป ว้าย ใช้สองค่ะ
อะไรครับ
ลงตัวนี้ ค่ะ
อืม
ชุบตัวหนึ่ง ชุบเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วก็ต้องทิ้งหนึ่งใบใช่ไหม
ใช่ครับ
ทิ้งหนึ่งค่ะ อืมหนึ่ง impact ค่ะ
ครับเลยครับ
ไปล่างค่ะ
ไม่มีครับ
โอเคค่ะจบ turn final เพิ่งไปสองใบเองอะมาอีกได้ไหมอะ
อืม
เสียงเราเข้ากล้องหมดแล้ว
เอ็กซ่าครับ หนึ่งครับ ตัวนี้ โอเค Attack Phase ครับ
ค่ะ
บิดตัวนี้ เป็นสี่พันครับ
มาเลยค่ะ ค่ะ
สี่พัน ตีครับ
สี่พันกับสี่พัน อืม บล็อกค่ะ
โอเค
สามพันห้าครับ
สามพันห้าตัวนี้บล็อกค่ะ
สามพันห้าอีกรอบครับ
Final final
อืม
ไม่ใช่โอเคขอบคุณค่ะทันวัดขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับครับ
mini heart
โอเค